สวัสดีครับวันนี้เราจะมา set up กีตาร์กัน อย่างที่รู้กันไหมนะครับ วันนี้ผมจะมา set up กีตาร์กัน ซึ่งกีตาร์ของผมที่จะมาเซตในวันนี้ก็คือกีตาร์ตัวโปรดของผมนั่นเอง ไม่ใช่หรอกมีแค่ตัวเดียว คือกีตาร์ตัวนี้ อาจารย์แดงอยากจะบอกว่ากีตาร์ตัวนี้ไม่ใช่กีตาร์ของผมนะครับ ผมยืมมาจากโรงเรียนอีกทีหนึ่งและก่อนที่เราจะเอากีตาร์มาวางไว้ตรงนี้ฮะเราต้องหาผ้ามารองก่อนไม่งั้นกีตาร์ผมเป็นรอยหมด และนี่คือผ้ารองกีตาร์ไม่ใช่อันนี้มันเล็กไป และนี่คือผ้าปูกีตาร์ของผมนะครับ เป็นผ้าขนหนูของผมเอง แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เอามาเอามาใช้แทน โอเค เราจะมาเริ่ม set up กีตาร์กันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่มีความรู้เรื่องการเซตกีตาร์ ถึงผมจะเล่นกีตาร์มาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แต่ว่าไม่มีความรู้การเซตกีตาร์เลย คือมือใหม่จะจัดอะแล้วเราจะมาหาความรู้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งขอขอขอบคุณเครดิตจากช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เรื่องกีตาร์นะครับ ก็ขอบคุณที่ทำความรู้เกี่ยวกับเรื่องกีตาร์มานะครับ เป็นประโยชน์สำหรับผมอะโอเค งั้นเราเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่ามันมีขั้นตอนอะไรไงบ้าง จากที่ผมดูมันครับก็มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับในการ set up กีตาร์เบื้องต้นนะ ก็คืออย่างแรกเราจะต้องมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับหนึ่งไขควงเขาเรียกไขควงใช่ไหมสองไม้บรรทัด และ สาม ประแจหกเหลี่ยม โดยการเซตกีตาร์ในวันนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ ไปหาซื้อกันได้ตามร้าน ยี่สิบ บาททั่วไป มีเยอะเลย โอเคงั้นเราจะไปดูวิธีการเซตกีตาร์ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือการดูว่าคออะไรนะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือขันคอให้มันตรงนะครับ วิธีเช็คคอเนี่ยว่าตรงไหมตรงหรือไม่ตรงเนี่ยก็คือเราจะมาดูสายบนกันนะครับ ว่าเราเอ่อว่าคอมันตรงไหมวิธีการเช็คคอตรงหรือไม่ตรงนะครับ ก็คือเราจะมาดูกันที่สายหกนะครับ ก็คือเราจะเอานิ้วก้อยเนี่ยแตะตรงนี้เฟสสุดท้ายเลยเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเช็คตรงที่เฟสสิบสองนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดคอตรงนะฮะจะเป็นแบบนี้ สายมันจะไม่ติด fret นะฮะ แต่ว่าจะไม่ห่าง fret จนเกินไป ก็จะเป็นพอดีแบบประมาณนี้ หรือเกิดมันชิดเกินไป อันนี้คือมันติดแล้วเราต้องขันคอ หรือเกิดมันห่างแบบนี้ก็ต้องขันคอเหมือนเดิม ซึ่งวิธีขันคอนะฮะก็ง่ายมากเลย คุณนำประแจหกเหลี่ยมนี้ขึ้นมา แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่ามันมีรอยสามเหลี่ยมปิดอยู่ คือไว้ที่ขันคอให้ไอ้ตรงเนี้ยมันตรงหรือไม่ตรงนั่นเอง แต่ของผมตรงแล้วก็ไม่ต้องไปขัน ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน งั้นเราไปขั้นตอนที่สองกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับขั้นตอนที่สองคือเราจะมาเซตตรง action กันนะฮะ action คืออะไร คือตรงเนี้ย เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยระดับความสูงของสายกีตาร์กับตัว fret คอนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่ากีตาร์ผมเนี่ย action สูงมาก สูงแบบสูงที่เลยเวลาเล่นก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงโอเคงั้นเราจะไปเซต action กันเลยนะฮะ ซึ่งวิธีเซต action เนี่ยคือเราจะใช้ไม้บรรทัดวัดนะฮะ ตามหลักจริงๆเนี่ยเขาจะใช้ค่าความสูงประมาณสามส่วนสามสิบสอง หรือไม่ก็สองส่วนสามสิบสอง ประมาณนี้กำลังพอดี เราจะมาดูกันว่าสายผมเนี่ยมันสูงเท่าไหร่โอ้ผมลืมบอกไป ถ้าจะวัดสายเนี่ยต้องวัดตรงที่ fret ที่สิบสอง ชิบหายแล้วไม้บรรทัดผมมันไม่ตรง เดี๋ยวผมไปเหลาให้มันเล็กลงก่อน แล้วครับผมก็ได้ไปเหลามาเรียบร้อยแล้วครับ ผมไปเหลามากับพื้นนั่นเอง โอเค เราจะเริ่มการวัดกันเลยนะฮะ เขาบอกว่าให้สองส่วนสามสิบสองหรือไม่ก็สามส่วนสามสิบสองใช่ไหมของผมแม่งปาไปสี่ส่วนสามสิบสองเลยเพราะฉะนั้นผมจะมาทำการลดตรง action กันนะฮะซึ่งวิธีการลดของผมเนี่ยก็คือเราจะมาปรับตรงนี้นั่นเอง เห็นไหมเราจะมาปรับตรงนี้โดยเราจะใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กที่สุดเนี่ยมาขันตรงนี้ให้มันต่ำลงโดยผมจะใช้ค่าวัดก็คือเป็น สองส่วนสามสิบสองนะครับสายบนเนี่ยผมจะใช้เป็นสามส่วนสามสิบสองแล้วที่แล้วสายห้าลงไปสายหนึ่งเนี่ยผมจะใช้เป็นสองส่วนสามสิบสองนั่นเองโอเคงั้นเราไปเซตกันเลย โอเคครับทุกคนครับผมก็ได้เซตสายหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะจะสังเกตได้ว่าสายหกเนี่ยมันจะนิ่มงั้นเราจะไปเซตตั้งแต่ห้าจนถึงหนึ่งเลยโอเคงั้นเราจะรี โอเคครับหลังจากที่เราเซต action ไปแล้วเนี่ยต่อไปเราก็จะมาขั้นตอนที่สามเลยครับคือการเซต intonation นะครับเซต intonation คืออะไรอธิบายอย่างนี้แล้วกันก็คือก็จะเป็นการเซตที่ให้โน้ตตรง fret ที่มันเล่นสูงๆเนี่ยให้มันมีความแม่นยำของโน้ตมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเราเล่นสายเปิด E ใช่ไหมดีดสายเปล่าเป็นสาย E แต่เกิดเรามาเล่นตรงนี้ซึ่งเราก็จะมาเซตตรงนี้ให้มันตรงงั้นเรามาเริ่ม set up กันเลยมันต้องทำยังไงนะตอนแรกเราก็จะตั้งสายของสายสายเปล่าเนี่ยอ่ามาดูกันนะครับโอเคครับหลังจากที่เราตั้งสายเปล่าตรงแล้วเนี่ยเราก็จะมากดตรงที่ fret สิบสองเราจะมาดูกันว่ามันจะตรงไหม อ่าเห็นแล้วมันจะเริ่มว่ามันไม่ตรง นี่เห็นไหมมันจะมันจะไม่ตรงมันจะเพี้ยนไปทางค่อนข้างสูงนะฮะซึ่งเราก็จะมาเซตตรงนี้กันนะครับเห็นน็อตนี้ไหมเนี่ยแหละเราจะมาเซตตรงนี้กันนะครับเขาบอกว่าเกิดเพี้ยนไปสูงแบบเมื่อกี้เนี่ยก็คือให้เพิ่มความยาวของสายนะครับเออให้เพิ่มความยาวเนี่ยเพิ่มตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดเพี้ยนต่ำเนี่ยให้ลดความยาวของสายนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู ทุกคนครับในที่สุดผมก็เซตตรงสายหกนี้ได้สักทีกว่าจะเซตได้นี่ใช้เวลาโคตรนานเลยนะแล้วดูที่ผมเซต สายเปล่าก็ตรงนะฮะ fret สิบสอง อ่าเนี่ยตรงละเป็น E ที่ตรงละแต่ดูนะฮะผมเพิ่มความยาวของสายแล้วลดระยะอันเนี้ยมาจนมันจะสุดแล้วเนี่ยแล้วดูผมต้องทำอีกงั้นผมขอเวลาทำห้าสายนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวผมรีไปตอนที่สี่ให้เลยนะฮะโอเค โอเคครับขั้นตอนที่สี่นะครับเราจะมา set up ตัวปิกอัพกันนะครับการ set up ของปิกอัพนี้ก็จะคือจะมีทางเห็นน็อตตัวนี้ไหมน็อตตัวนี้จะช่วยทำให้เพิ่มความสูงความต่ำนะครับความสูงความต่ำนี่มันมีผลต่อเสียงไงคือยิ่งสูงเนี่ยสัญญาณปิกอัพก็จะยิ่งใกล้สายกีตาร์ใช่ไหมครับเอาง่ายคือยิ่งสูงเนี่ยมันทำให้เสียงดังขึ้นแต่พอปรับตัวเนี้ยให้ไอ้ปิกอัพเนี่ยให้มันต่ำลงพอต่ำลงปุ๊บเสียงก็จะเบาลงนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมาเซตเสียงตามที่ผมต้องการนะครับตามที่ผมต้องการเนี่ยก็คือจะให้ตัวเนี้ยสูงขึ้นแล้วตัวเนี้ยทำให้มันต่ำลงตัวเนี้ยก็ไว้เป็นประมาณกลางๆกำลังจะโอเคงั้นเราไป set up เลย
Twenty-four hours later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เซตกีต้าร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใช้เวลาโคตรนานเลยเอาละเราจะไปฟังเสียงแล้วก็ไปดูกันว่าการสัมผัสกีต้าร์ของตัวเนี้ยจะดีขึ้นหรือเปล่าไปดูกันครับ และนี่คือแอมไม่ใช่ของผมสายแจ็คนี่ก็ไม่ใช่ของผมด้วยแล้วมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหม ลองเสียงแตกบ้าง เอาละครับการเซตกีต้าร์ของผมเป็นยังไงบ้างวันนี้มือใหม่ครั้งแรกเลยการเซตกีต้าร์ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยครับคำพูดแม่งเหมือนคนอื่นเอาเป็นว่าอย่าลืมกดติดตามให้ผมแล้วกันถ้าเกิดอยากดูคลิปหน้าต่อไปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนร้อนชิบหายเลยขอดังๆสักทีหนึ่ง